นี่มาไอ้เหี้ยกูให้ลุมเลย ไปหรือเปล่า นี่แตก
ฮีโร่เอ้า
อ่า
ฮีโร่กูจบละ
ไม่เห็นจะเจ็บเลยเหี้ย
อือหือกูไม่เห็นฮีโร่เลย
<laughs> กูไม่ใช่เลย
เฮ้ย
<laughs> ระวังให้ดียูซุปเปอร์ไซย่าลินจากิโมเยอะไอ้สัตว์อ่ะ
เฮ้ย ตกใจไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยมันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยฟันต่อนี่ไงสัตว์กูกับฟันต่อ
เหี้ยอะไรนะ
เออ อ่ากูไม่เจอดิบิ๊ก
จิสึ
อืม
เอ้า อืมพวกมึงไงเอากูไม่ลง
โอ้ยเฮียแม่งเบรกบล็อกเลยเอาเอา
โอ้ยอ๋อ
อ้าวโง่แล้ว วู้ มาดิเหี้ยได้หมดถ้าสดชื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่จังนี่เหี้ยกากิโนยูจิสึขาทุ่ง
ขาขาต้ม ขาต้ม
เอ้ย โอ้ยแล้วมันเบรกได้เหรอวะ
อ๋อ
โอ้
ทำไมมันจะไปตีได้วะ
โอ
นี่ไง้สัตว์
ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยโง่
นี่ โอ้
ตายที่ไหนอ่ะแล้วกูตายที่ไหนอ่ะ
ย
โอ้ยขนาดโอ้ยเหี้ย อีวินยา วินกูขอกูขอต่อยมันหนึ่ง
เหี้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย <laughs> อ่าผมบอกน้องชายแล้วกูเทพีสุริยา
เฮ้ย เฮ้ยทีวีสุริยาขัดแม่งโอ้
โง่ มึงเข้าสู่วังวนเหรอวิน
ใช่ก็ดู เอาขัดแรงเลย
เวยเลยอ่ะอืมอืม
อืมอะไรพวกเนี้ยเออ
skill สองทำหายได้วะ
อืม
โอ้ย
ชอบใช้ skill กดมั่ว
ป้องกันอันตรายทำอะไรกูไม่ได้หรอกในร่างเนี้ยไอ้ขี้โง่นี่สัตว์ติดไฟไปมึงอ่ะ
อะไรวะ นี่ไงอ๋อ โดนอะไรวะ
<laughs> กูแปลงร่างเป็นท่อนไม้นะเมื่อกี้
พี่อ่ะ
โดนอะไรวะฮัลโหล
แลกไหมเล่าฮะโอ้
มีภาพมาครับโจน โอ้
ไอ้ยี่ที่ชอบเปิดอะไร ตีมันไม่เข้าพวกมึงเรารีบ
ฟุต ไอ้ฟุตร่วมมือฟุต
อืม
เออมันจะตีเข้าเหรอตีเข้าไหม
เข้า
ตีเข้าไหมเป็นอัลต้าดิเซนไม่ได้เหรอมันตีไม่เข้าไม่ใช่เหรอวะ
เข้าเราเคยฆ่าได้เนี่ยเห็นไหมเข้าทำไมจะไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยโยนโยนโยนวางใคร
ช่วยกูด้วย
กาโตโฮมาเม
ว้า
วางไข่คาโนโทคามิ
อืมเฮ้ยแล้วมึงจะตีกูทำเหี้ยล่ะ
ไอ้เหี้ยอ่ะ
เออกูอยู่ไกลสุดโอ้ย โอ้ยตัวตัวกระจอก
ปุ๊บโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยทำไมตีเอ้ย
ก่อน
ไอ้โง่
คีริน
โอ้ เอ้ยเปิดออต้าดีเทนอีกเหรอมันเปิดได้ไงวะไม่มีคนไม่ใช่เหรอวะฮัลโหล
คีริน
อ่ากูเก่ง
แบล็กชีโดรี่ไอ้ซัก มันถึงไม่เป็นเหี้ยอะไรวะ ใช้ skill ยังไงใช้ไม่เป็นเลย
อันนั้นมันมีเงินเท่าไหร่มันใช่มันทำไมมีเงินเยอะจังวะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อะมันคุยมันซื้อตัวเนี่ยซื้อตัวเนี่ย
เก็บมานานแล้วหรือเปล่า
เออเออมัน เอ เอฟ เค นี่หว่าน่าจะ เอ เอฟ เค ไปแล้ว เฮ้ย
ตาย อ้าวอ๋อ โอ้ โอ้
โอ้ เดี๋ยวอะไรวะ
Black Hurricane
เฮ้ยมันมันมันเลยกัดมันเลยกัด
เอ้าทำไมทำไมไม่เข้าอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยแค่แค่กูใช้หมัดอ่อย
ไอ้ยมันมันมันไม่ใช่กัดมันมันเป็นมันเป็นอัตตาเฮีย
เอ้ยทำไมกูต่อยมันไม่ได้เอ้ย
อู้ combo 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 จัด
โอบาเกม
โอ้กูมีปีกแล้วไอ้เหี้ย ปีศาจบอกกูมา ดาบกูใหญ่กว่ากูสู้กูไม่ได้หรอก
โอ้ยวันวันทูวันทูวันทู
โอ้ยจะลุงกูทำไมกูยังไม่ได้เปิดอันตีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโง่ไปกูจะลงมึงอ่ะเหี้ยโง่ <laughs> นี่ไงเก่งเหรอโอ้เก่งเหรอ
มันแข็ง
ไม่
อ่า
แบ็คแฟตไม่เป็น
ใครอ่ะ
เฮ้ยวินไม่เดินเฮ้ยไป
Black Driver
เฮ้ยวินกูไปละ ไปบราเธออ้าวไปบราเธอกูไปไหนวะ
อ้าวกูตาย
เออ
เอากูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยเพราะกูอะ เจอรี่เคน เฮ้ยเอา
เฮ้ยถือว่า
<laughs> ว่าอะไรสัตว์เหี้ยบังใครเอา อุ้ยอะไรเยอะแยะวะ อ้าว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  อุ้ยเหี้ยจะตายแล้วอ่ะ <laughs> รู้ทันหมดเลยสัตว์เฮ้ย
เฮ้ย รู้ดีอ่ะ
Black Hurricane
เฮ้ย
โอ้ย
Black Slash เอาเป็นที่อะไรตายอ่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยลงเลยเฮ้ยวันทูวันทูวันทู
เฮ้ยไอ้คุณมันทำอะไรปะวะรู้สึกแปลกๆ
มันเปิดอันติ
ไม่มันไม่ได้เปิดไม่เหรอแต่ไปแล้วเปล่า
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
นี่ไงเปิดว่าแล้ว อันนี้คือไม่ได้เปิดเหรอ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ไม่ได้ไม่ได้เปิดโหมดมันดูยากมากเลยเว้ยตัวเนี้ย
แต่ว่าอันนี้เปิดไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยมันเปิดไหวคุณไอ้คุณมันเปิดไอ้สัส
เฮ้ยเออ
เฮ้ย
ไอ้ยาอยากูกูรอกูรอกูรอเอาเอาไอ้คุณ มันใช่มัน โอ้ไอ้เหี้ย
กูไม่มีกูมีแต่เอเนล
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอ้ไม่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 กู
โอ้ยเหี้ยถ้าเกิดมึงมีสักตัวเลยแล้วจะแบบสามคนแล้วก็ลุมลุมไอ้เหี้ยคุณ
ซีซ่าเลย
ต้องทรมานแน่ๆเลย แบบทหารเรือพวกพวกเราพวกเรามากำจัดโจรสลัด
ซีซ่าเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูโค้งเส้นใส่มันโค้งเส้นอ๋อ
ปาดคอไปเองเหรอ
แตกตายเรียบร้อย
แฟด
อื้อไม่ไหวแล้วกูกำลังกับอาไคนุไอ้เหี้ย
ไอ้ฟุตไป
โอ้ยเออ
โอ้โห
เหี้ยเหี้ยแค่นี้ก็เหมือนซาวารุ
อืม
โอ้
โดอะน้อง
เชี่ย
ไปแบบ ตอบมันแรงอย่างวะ
Personal fake โอ้ยอะไรมันใช้ท่าเหี้ยเลยวะ ออยส์บอลเอ้าเหี้ย โอ้ กูพลาด
วันทูวันทูเหรอ อะไร
นี่ไอ้สัตว์นี่คุณมันจะตายแล้วว่ะมันช่วยฆ่ามันหน่อยดิโอ้ยเออ
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยมันเคาน์เตอร์ไอ้สัตว์ทุกคนเหี้ยเลย ได้เอสเคเดี๋ยวมึงเจอ
โอ้
มึงเจอ I have a pen
เออเชี่ยเลยอะ
I have an
เฮีย
apple โอ้
เฮ้ยพวกมึงโทรนะพวกมึงเดี๋ยวกูว้าวให้เดี๋ยวกูว้าวให้เดี๋ยวกูว้าวให้ไป
apple pen
เฮ้ย
อื้อ
เดี๋ยวกูว้าวให้เดี๋ยวกูว้าวให้ บูกี้บูกี้ไอ้น้อง
พ่อไงสัตว์อืม
โอ้
โอ้ โอ้ย
โอ้
โอ้อะไรวะ เฮ้ยอะไรกันเปิดวะ
อืม เชี่ย
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเฮ้ยบิ๊ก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 เดี๋ยวกูว้าวให้บิ๊กมึงตีมันนะบิ๊ก
ไม่เปิดแล้ววะเฮ้ยมันเปิด
แป๊บนึง skill ไม่พร้อมอ่ะ
เฮ้ยมันยังไม่เปิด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 
อ่ะ
อือ มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วจริงๆ เฮ้ยมันหลบได้เฮีย เร็วมาช่วยกันก่อน มันเปิดแล้วเนี่ย
แล้วเหรอ
ทำอะไรกันครับ
เล่น เอ บี เอ
อืม
เปิดแล้วเปิดแล้วว้ามันมาดิ
ว้าวให้ว้าวให้
เตะไอ้สัตว์โดนกูเตะไอ้วิน
โอ้โทษ
กดเบียร์
ไอ้บิมงจัดกระเป๋ายังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัด โอ้ยโอ้
กู
เว้ยเอ้ย
ตาย
พวกกระเป๋าเป้อะไรไปดีวะใส่ของ
ว้ามา
เสื้อผ้าเสื้อผ้ากูใส่กระเป๋าลากไปแต่ว่ากระเป๋าที่กูใส่ของเล่นน่ะกูใส่กระเป๋าเป้อะไรดีวะ
ไม่ได้ เฮ้ย
อุ้ย เอามันก่อน
นี่ไงคนเมียเตะโดนลุมก่อน
อื มเลเซอร์
ยา
<laughs> โอ้ยเอ้ย
ไอ้วิน
ว
สวย ยอดเยี่ยม
ไอ้วินกระเป๋าใส่กระเป๋าใส่ของมึงใช้กระเป๋า
เออเราเพลงให้
ที่อะไรใหญ่อะ
เซ่
ของแต่ของอ่ะ
มึงใช้กระเป๋าอันเดิมป่ะวิน
ผลตื่น
เดียวชีได้ไง
เป๋าเอ่อไม่ไม่ไม่กูไม่ใช่กระเป๋าอันเดิม
กระเป๋าอันไหนอันใหม่เหรอซื้อมาแล้ว หรืออะไร
อ้า
ขยะเต็มกระเป๋ากูเลยนะ
สู้กูไม่ได้หรอกกูสู้กูไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูจะกดออกเดี๋ยวกูจะกดออกเกม เกมไหม
โอเค ที่ถ่ายบิ๊กบิ๊ก
โอ้มันเปิดแล้วยังวะยัง
พบกันทำไมอ่ะพบกันทำไม
ยังยังมันยังไม่ได้เปิดใช่ไหมยังไม่ได้เปิดใช่ไหมยังไม่ได้เปิดใช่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 
กล้ามก่อนคนแรกเลยเหี้ยโง่
โอ้
ตายเถอะมึงอ่ะ ดูอ่ะ
ฟลัชดอทปั๊บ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 
โคคุ เซน
ไม่ทำอะไรได้เอาไอ้เหี้ย
โอ้
จะตายแล้ว
เฮ้ยปากกาละเมนเอาปากกาละเมนไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
โอ้
อย่าอย่าอย่าทำให้พูดนะเว้ยนี่มันคืออะไรวะ อ้าวไอ้เหี้ยตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิอะบิ๊ก
พึ่ง
โอ้ย
<laughs>
อะไร นี่เติมไอเซนอ่า
True Power เติมไม่เซ็นอะไรมันปี
อ๋อตัวเกมอ๋อไม่ใช่ตัวเกมพาร์ทเหรอแยกกูก็ตัวเกมพาร์ท
แค่กูไม่ค่อยได้ใช้เฉยเพราะกูลืมมันไปแล้วเนี่ย
โอ้ชิบหายละ
กูจะปิดชีพมันเองไอ้ฟุตถอยออกไป <laughs> อุ้ยเวลานี้ไอ้ฟุตออกเกม ออกเกม
ลาก่อนไอ้คน ไอ้พวกยี่นี่นะ
<laughs> บ๊ายบาย
โอเค